สวัสดีครับ ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Weapons History World หรือ WHW ช่องที่จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกแห่งประวัติศาสตร์ และวิวัฒนาการของอาวุธยุทโธปกรณ์ทางการทหารตั้งแต่ยุคที่มนุษย์เริ่มรู้จักการใช้เครื่องมือ ไปจนถึงเทคโนโลยีล้ำสมัยในปัจจุบัน ที่สามารถเปลี่ยนแปลงโฉมหน้าของสงครามได้อย่างสิ้นเชิง วันนี้เราจะมาเริ่มต้นการเดินทางอันน่า ตะทึ่งนี้ด้วยจุดกำเนิดของทุกสิ่ง นั่นคืออาวุธยุคแรกเริ่ม ที่แม้จะดูเรียบง่าย แต่กลับเป็นรากฐานสำคัญที่หล่อหลอมอารยธรรมมนุษย์มาจนถึงทุกวันนี้ ลองจินตนาการถึงมนุษย์ยุคแรกเริ่มที่ต้องเผชิญหน้ากับสัตว์ป่าดุร้าย หรือการแข่งแย่งชิงทรัพยากรกับเผ่าพันธุ์อื่น พวกเขาจะอยู่รอดได้อย่างไร หากปราศจากสิ่งที่เรียกว่าอาวุธคำตอบคือแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ อาวุธชิ้นแรกอาจเป็นเพียงกิ่งไม้ หินหรือกระดูกสัตว์ ที่ถูกดัดแปลงให้คมขึ้น แหลมขึ้น เพื่อใช้ในการล่าสัตว์ ป้องกันตัว หรือแม้กระทั่งต่อสู้กับมนุษย์ด้วยตนเอง การค้นพบและพัฒนาอาวุธเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การสร้างเครื่องมือ แต่เป็นการปฏิวัติครั้งใหญ่ที่ทำให้มนุษย์สามารถขยายขอบเขตการเอาชีวิตรอดและ สร้างสังคมที่ซับซ้อนขึ้นได้ อาวุธเหล่านี้คือ
สัญลักษณ์ของความอยู่รอด ความก้าวหน้า และบางครั้งก็เป็นความรุนแรงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ในประวัติศาสตร์ของเรา
เราจะมาดูกันว่าอาวุธที่ดูเรียบง่ายเหล่านี้ มีอานุภาพและบทบาทสำคัญอย่างไร ในการกำหนดทิศทางของมนุษย์ และเป็นก้าวแรกที่นำไปสู่การสร้างสรรค์อาวุธที่ซับซ้อน และทรงพลังมากขึ้นในเวลาต่อมา การเดินทางของเราจะเต็มไปด้วยเรื่อง โองราวที่น่าสนใจ ข้อเท็จจริงที่น่าตกใจ และการวิเคราะห์เจาะลึกถึงเบื้องหลังของอาวุธ แต่ละชนิดที่ได้สร้างผลกระทบมหาศาลต่อโลกใบนี้ พร้อมแล้วหรือยังครับที่จะร่วมเดินทางไปกับ WHW เพื่อเปิดเผยความลับของอาวุธที่ซ่อนอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์อันยาวนานนี้
ในยุคที่มนุษย์ยังคงต้องต่อสู้เพื่อความอยู่รอดในป่า
อาวุธประดิษฐ์จากหิน ไม้และกระดูก คือนวัตกรรมแรกที่